วิธีการเข้าเรียน Mygrithub ภาษาไทยนะคะ กดลิงก์กลุ่มนะคะเข้าไปถ้าเป็น White Package กดเข้ามาแล้วก็ให้เราเลือกเปิดด้วยเบราว์เซอร์นะคะ แบบปกติก็คือเอ่อ Open Default Browser นะคะ ก็คือจะลิงก์ไปที่ Facebook อัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นโปรไฟล์เราเองนะคะ แล้วก็กด Join Group นะคะ เป็น User ธรรมดาก็กด Join Group ได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้าไปก็จะมี สองคำถามนะคะ ให้เราตอบก็คือ username ของเราเองนะคะ แล้วก็ username ของเอ่อ upline ของเรานะคะ ก็ใส่คำตอบไป หลังจากนั้นกด submit นะคะ เมื่อเรากด submit ไปแล้วนะคะ ให้รอแอดมินอนุมัตินะคะ ให้เข้ากลุ่ม หลังจากนั้นจึงเข้าไปศึกษานะคะ เรียนรู้ในกลุ่มของเอ่อ Mygrithub ได้นะคะ วิธีการก็คือให้เราเข้าไปที่ปุ่ม Unit นะคะ มีปุ่ม Unit อยู่กด Unit นะคะ ก็จะพบว่ามีบทเรียนนะคะ บทที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เลือกบทที่ หนึ่ง ก็จะมีลิงก์ให้เราคลิกนะคะ เพื่อเรียนในบทนั้นๆนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์แล้วก็เข้าเรียน พี ดี เอฟ ที่เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ทดสอบนะคะอะลองคลิกไปที่ลิงก์บทที่ หนึ่ง นะคะ ก็สามารถที่จะเลื่อนลงมานะคะ ดูเนื้อหาต่างๆได้นะคะ ซึ่งเป็นภาษาไทยนะคะที่ได้รับการแปลจากภาษาอังกฤษต้นฉบับนะคะ อยู่ในบทเรียนอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเรียนบทนี้เสร็จนะคะ ก็สามารถเข้าเรียนในบทที่ สอง ได้เลยค่ะ ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของการนำข้อมูลนะคะ หลักสูตรไปแก้ไขดัดแปลงหรือเผยแพร่เป็นสาธารณะนะคะ หลักสูตรนี้เป็นฉบับแปลภาษาไทยนะคะ อนุญาตให้สำหรับผู้ลงทะเบียนหลักสูตร Mygrithub ของทีม Crowd One World Star เท่านั้นนะคะ